โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GalaxySMedia Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่น map ชื่อ Spleef นะครับ ซึ่ง map นี้ผมเป็นคนสร้างเองเมื่อ หก ปีก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเราอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับ ซึ่ง map นี้มี สอง โหมดก็คือ Snow Mode และ Block Mode ครับ มาเริ่มกันเลย ซึ่งรอบแรกเราจะเล่นโหมด Snow นะครับ กดจอยมาเลย วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ครับเสี่ย
วันนี้เราอยู่กับคุณ เอ็ม เฟิร์ส เค นะครับ ซึ่งเขาเขาเลือนมาก
ครับเสี่ยกดกดเลยครับ โอ้ โอ้
มาช่วยกันกด มาช่วยกันกดเร็ว เฮ้ย กดได้แล้ว ก็มีมีบั๊กนิดนึงนะครับ
อะไรเนี่ยมันทำอะไรอ่ะ
ซึ่งแบบนี้นะครับเราต้องขุด เราต้องขุดบล็อกเพื่อที่จะให้อีกคนหลุดหล่น what what อะไรอ่ะ
เอ้า
โดดลงไปดิ โดดลงไปดิ โดดลงมาหน่อย
สุดแล้ว โอ้สุดยอดแมป
เราเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ
เฮ้ยอะไรเข้าเต็มตัวเลยเนี่ย
โอเค ส่งลิงก์ไปแล้วครับ มาเรามา take สองกันนะครับ เมื่อกี้ test เฉยๆครับ test เฉย
ไปกลับเลยนะ
ๆโอเค ส่ง ไอ พี ไปแล้วครับ กลับเข้ามาเลย ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft ภาษา ภาษาแคทนะครับ ใครอยากเล่นก็ ก็ไปเล่น ลองเล่นดู ภาษาปั่นมากเลย เค เค I'm back
ไปครับเสี่ย
อ่ะ เรา take สองนะ take สอง กดจอย
โอ้โห แมปอะไรเนี่ย
แบบที่ดีที่สุดในโลก เอ้า ทำไมผมเป็น spectator อะ
โอ้ โอ้
<laughs> โดดลงไป
กูไม่เล่นไม่ได้หรอกกับแมปเนี่ย
โดดลงไปแล้ว โดดลงไปแล้ว
มันเล่นไม่ได้หรอกกับแมปผมพูดจริงๆเลย
ขุดขุดบล็อกแล้วโดดลงไปแล้ว ปุ่มย้อนกลับอยู่ไหน อ่า กลับมาแล้ว
เอาไม่ไม่มาไม่ไม่
เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ยังไม่ท้า
เอ้าเป็น spectator หมด ลงไปน้องลงไป
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โหแมปยังโง่
อย่าเพิ่ง ใครทำอะไรอ่ะ
สุดยอด command block command block สุดยอด command block ดูจากการเขียนภาษาอังกฤษ map นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงอะ
เอ้าไม่ครับผม crash ไปแล้วอะ รอบนี้ไม่ fail ร้อยรอบนี้ไม่ fail ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผม พี่เชื่อผมไหม
ไม่เชื่อไม่
เอ้า
ไม่เกี่ยวอ่ะไอ้ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เล่นได้แล้วนะครับ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ตาย
ชิว ก็นี่นะครับก็
เฮ้ยอะไรเข้าติดกูเลยเนี่ย
คุณก็จำไว้ว่าเมื่อกี้เขา noob
ไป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 กดกดต่อกดต่ออย่ารออย่ารีรอนะ
<laughs> คือผมจะบอกว่าผมตายอีกแล้ว
เร็วๆเลย
ผมกด respawn ไม่ได้
ตายเลย โอ้สุดยอดแมป
คุณ อย่าดูถูก
อ่ะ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 อันนี้คืออะไรของชาติประเทศไทยเนี่ย
ก็คือ คนสร้างไทกัวเลนนะครับ
ก็คือก็คือจะจะบอกว่าตัวเองเป็นคนไทยแต่ที่ไหนได้ตัวเองเป็นคนพม่า
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วครับ ว่ามันเป็นเพราะ shader เดี๋ยวปิด shader
ไม่เกี่ยวเลย
นี่นะครับคุณเอเวอร์เกมมาแล้วมาเล่น
มาแล้วครับน้อง
block mode กันเราต้องเราต้องเปลี่ยนโหมดบ้าง มาเสร็จแล้วเราก็เอาเพลงออกก่อน แล้วก็ไปกันเถอะ
โอ้โห
อุ้ย
ฮะ ไหวไหมครับ
อะไรอะผมโดนไฟเผาว่า เอาแล้วคุณเป็นอะไรตายเนี่ย
โดนไฟเผาเหมือนกัน <laughs> เร็ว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 กดกดต่อเลยครับน้อง
<laughs> โหลดอะไรดี นี่นะครับก็จะมีเอ่อ ตัว อวตารคนสร้างนะครับ อันนี้ตัวเก่า ส่วนคนนี้ผมลืมว่าใครอะ
โอ้โหดูบล็อก Nether เป็นบล็อกเก่าๆอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมีรุ่นโดนไฟเผาตายนะครับ เฮ้ย ชิว
ไฟอ่ะโอ้ใคร
นิว นิว
มันมีไฟเว้ยมันมีไฟมันมีไฟมันมีไฟ
นี่เรามาใส่เกราะเพชรกัน easy นี่นะครับคนชนะนี่มี diamond หล่น diamond หล่นใส่หัวส่วนคนแพ้ก็
เอ้ยถ้าถ้าสมมติของไอ้ของที่มันเต็มตัวเนี่ยสมมติถ้าโยนทิ้งมันเป็นอะไรวะ
ก็เดดวัชไป เป็นเพราะว่ามันจะไม่กลับมาแล้ว <laughs> เอา snow ไหม เอา snow หรือบล็อก
สโนนี่มาบล็อกไม่มีแต่ไฟ
<laughs> snow มีแต่น้ำแข็งอีก
เดี๋ยวก็เป็น specter อีก
อ่า
สุดยอด
<laughs>
Game of the Year
เอ้ยได้แล้ว อ่า
ไม่ต้องเล่น
<laughs> โดดลงไปเร็ว โดดลงไป ว้าว มาเล่น block mode กันครับ Block mode กดเริ่มง่ายนะครับ มีใครจะเป็น spectator ไหม
ใครเป็น spectator
อย่าให้เห็นใครไปโดนไฟตายนะครับ เอ้ย
โอ้แมวกระจอกพื้นที่น้อยๆโอ้
เออ ทำไมอ่ะ
spectator อะ
เออ
ครับเสียรัสเซียกดเลยครับ
เดี๋ยวติดเดี๋ยว map นี้เราคงจะไม่อัปเดตแล้ว อุ้ยผมโดนไฟอ่ะ ผมไม่ตาย
โอ้ยโอ้
นิวนี่นะครับเราจะเห็นนูบเอ็มโฟเจหล่นไปแล้ว ฮ่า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 นิวนิว
ได้แก้เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้เอ้า
ครับทำไม snow snow มันเหมือนจะ bug อะ
โนนบักโนนมันบัก
ไม่ bug ลองใหม่เริ่มแล้ว
กูว่าบัก นั่นไงกูเป็น spectator
ไปส่วนใคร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 ที่สนใจจะเล่นมินิเกมนี้จริงๆแนะนำไปเล่นใน ในในเซิร์ฟนะไม่ต้องมาเล่นในแบบนี้หรอก
ไปเล่นใน Hypixel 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 เด้อ
แต่วิเซลไม่มีไม่มี Spleef นะครับ ได้แล้ว มานี่นะครับ นิว
โอ้
ฮ่าฮ่า ทุกคนก็จะเห็นว่าภาษาอังกฤษใน map นี้ก็จะตรง grammar มากตรง grammar มากเลย อ่ะคุณจะเล่นไหนครับ snow หรือบล็อก
บอกดิ นี่ไงกูเป็น spectator โอ้แม่มัน
อ่า
เอ็น จี โอ เว้ย
มาเรามาปิดคลิปกันไหม
เออ
เอ้าผมติดอ่ะ
โอ้ map สุดยอด map
ครับก็สรุปผลการแข่งขันนะครับ
โอ้
เราเล่นกันกี่รอบไม่รู้ คุณ เอ็ม เอ เขาไม่เคยชนะเขาไม่เคยชนะสักรอบเลยครับ
เคยครับ
ซึ่ง มันแปลว่าเขานิว
ก่อนจะนูบเนี่ยมึงไปแก้ map ก่อนไปไอ้
แกยังไงก่อน เดี๋ยวเราพาไปเล่นใน Roblox นะครับ รอบหน้าจะได้ไม่ bug กว่านี้
โอ้บอกเลยหนักขี้เลยบอกให้
เราบอกไม่ bug ครับ เราบอกแก้ bug แล้ว แต่อันนี้ไม่แก้อันนี้ไม่เราจะไม่มีวันแก้ด้วย เอาไปอยู่เลยบนนั้น เอ้า
โอ้โหลัง command block เลยนี่ว่า
คุณมาปิดคลิปด้วยกันก่อน ปิดคลิปด้วยเพลงกันนะครับ ด้วยเพลงชื่อว่า Melo High ครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณที่ที่ติดตามช่อง GalaxySMedia Gaming ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเล่นใน Roblox กัน
พอเลย
ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วย โอเค บ๊ายบาย